สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆ นะครับ มาแนะนำทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือยำวุ้นเส้นนะครับ หรือว่ายำตามใจนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ใส่พริกแดงจินดากับกระเทียมที่โขลกไว้ลงไปนะครับ ตามด้วยผงนัว น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ใส่รสดีนำจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความนัวอีกระดับหนึ่งนะครับ และตามมาติดๆ ด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็คนๆๆๆ ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็บีบบักนาวลงไปนะครับ จักสองสามหน่วยนะครับ แล้วแต่ความมัก ส้มหลายใส่หลาย ส้มน้อยใส่น้อยคือเก่าครับทุกคน ตามสเต็ปเลย คนไปเรื่อยๆ เลยนะครับ จนกว่าเขาเข้ากัน แล้วก็ลักซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือยังนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ บีบลงไปจักจวกสองจวกนะครับ หวาน เผ็ด เค็ม เปรี้ยวนะครับ ตามสไตล์ยำนะครับ ตามด้วยหมูที่เตรียมไว้นะครับ มีอิหยังก็ใส่ลงไปครับ บ่ว่าจะเป็นหมูสับ เบคอน หรือว่าหมูเด้งนะครับ ตามมาติดๆ คือหมูยอนะครับ กุ้งลวกที่ได้เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ แล้วก็มีไส้กรอกรมควันนำครับ แล้วก็นำโตซิกเนเจอร์ของเฮาใส่ลงไปเลยนะครับ นั่นก็คือวุ้นเส้นนะครับ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายครับ คือเก่าครับ บ่มีสูตรที่ตายโตครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ใส่เส้นแก้ว แล้วก็กุ้งแห้งลงไปนะครับ ที่เอิ้นว่ายำตามใจก็ย้อนว่ามีอิหยังก็ใส่ลงไปครับทุกคน ตามมาติดๆ นะครับ ด้วยแครอทแต่งสีนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงใหญ่ใส่ลงไปด้วยครับ มะเขือเทศ คนๆๆ จนว่าเขาเข้ากันดีพุ้นละครับทุกคน แล้วก็เอาบักถั่วดินคั่วนะครับ ที่เฮาได้เตรียมไว้นะครับ โรยลงไป หลังจากนั้นก็คนๆๆๆ คือเก่านั่นแหละครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือใส่ใบขึ้นฉ่ายนะครับทุกคน เสร็จแล้วก็คนจนกว่าเขาจะเข้ากันพุ้นละครับทุกคน นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาของยำของเฮาในมื้อนี้นะครับ ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน มากินนำกันเด้อครับทุกคน มื้อนี้นะครับ ผมก็จะกินกับกากหมูทอดนะครับทุกคน มากินนำกันครับทุกคน แซ่บๆ ครับ ยำเองกินเองแซ่บเองนี่แหละครับทุกคน แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจากหน้าตาคนกินเลยครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ สำหรับภารกิจยำวุ้นเส้นนะครับ หรือว่ายำตามใจนะครับ มีอิหยังก็ใส่นั่นล่ะครับทุกคน บ่มีผิดบ่มีถูกดอกครับ ว่าแต่กินแล้วมันแซ่บมันนัวนะครับ ถูกใจเจ้าของเองนะครับ เฮ็ดเองกินเองตามสไตล์ครับทุกคน แซ่บๆ นำกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอโตไปก่อนเด้อครับ คันผู้ใดอยากกินก็ลองเอาไปเฮ็ดกินตามเบิ่งเด้อครับ ขอบคุณทุกคนครับ